ช่วงนี้อากาศร้อนมากไม่อยากไปไหน นอนเล่น Facebook เลื่อนไปเจอโพสต์รีวิวน้ำลำไยจากเพจชื่อดัง ทนกระแสไม่ไหวอยากกินน้ำลำไยมาก ที่บ้านมีลำไยกระป๋องกับลำไยอบแห้งพอดี ก็เลยอยากชวนทุกคนมาเข้าครัวทำน้ำลำไยดับร้อนไปเลยสิคะ น้ำลำไยเย็นๆทำเองก็ใส่เนื้อลำไยแบบจุกๆ เนื้อฉ่ำๆไปเลย สูตรเจ๊บอกเลยว่าเด็ดมาก มาจดสูตรเข้าครัวกันเลยค่ะ เรามาเริ่มที่สูตรแรกกันก่อนนะคะ น้ำลำไยจากลำไยกระป๋อง ตั้งหม้อไฟแรง เทน้ำเปล่าลงไปจนท่วม พอน้ำเริ่มเดือดก็เทน้ำตาลทรายและน้ำตาลทรายแดงลงไป ใส่ใบเตยมัดปมเพื่อเพิ่มความหอมจากใบเตย คนไปเรื่อยๆให้น้ำตาลละลายไม่เป็นเม็ด และคนเพื่อไม่ให้น้ำตาลไหม้ติดหม้อ เมื่อน้ำตาลละลายและน้ำเริ่มเดือดแล้วก็ใส่เนื้อลำไยกระป๋องลงไปเลยค่ะ หรือใครจะใช้ลำไยสดก็ได้นะคะ จะหอมสดชื่นไปอีกแบบ คนไปเรื่อยๆ ต้มประมาณ 15 นาที ดูให้น้ำลำไยมีสีเข้มขึ้น เมื่อเดือดได้ที่แล้วก็ยกหม้อไปพักไว้ให้หายร้อนค่ะ สูตรต่อมาน้ำลำไยจากลำไยอบแห้งค่ะ ตั้งหม้อให้น้ำเดือด เติมน้ำตาลทราย เกลือเล็กน้อย ใส่ใบเตยมัดปมเพื่อเพิ่มความหอม คนให้น้ำตาลละลายไม่เป็นเม็ด เมื่อน้ำเดือดได้ที่แล้วก็ใส่เนื้อลำไยอบแห้งลงไปเลยค่ะ ก่อนใส่เราก็นำลำไยอบแห้งไปล้างน้ำสะอาดเพื่อล้างฝุ่นและเศษเปลือกลำไยออกด้วยนะคะ คนให้เข้ากัน ต้มไปเรื่อยๆจนน้ำเดือด ระหว่างนั้นก็คอยตักฟองออกด้วยนะคะ เพื่อความน่าทาน และทำให้น้ำลำไยของเราเนี่ยใสและไม่ขุ่น ต้มไปเรื่อยๆจนน้ำเปลี่ยนสีเป็นสีเข้ม และส่งกลิ่นหอม จากนั้นก็ยกหม้อออกนำไปพักไว้ให้หายร้อนเลยค่ะ เมื่อน้ำลำไยหายร้อนแล้วก็เตรียมแก้วใส่น้ำแข็ง ตักน้ำลำไยของเราใส่แก้วได้เลยค่ะ ทำเองแบบนี้ก็ตักเนื้อลำไยไปเลยค่ะจุกๆให้ล้นแก้ว แค่นี้น้ำลำไยเย็นๆของเราก็พร้อมเสิร์ฟดับร้อนให้ทุกคนแล้วค่ะ น้ำลำไยหวานๆเคี้ยวเนื้อลำไยเพลินๆ หอมหวานฉ่ำอร่อยชื่นใจ สูตรนี้เอาไปทำกินก็ง่ายทำขายก็ดีค่ะ ทุกคนลองเอาไปทำตามกันได้นะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ